ไอ้หมวดธรรมต่างๆที่ต้อง อ้างถึงนะ ในส่วนแรกที่สุดก็คือเวทนาในขันธ์ห้าของเรา ว่า ในตัวชีวิตที่เรารู้โดย ทั่วไปว่าประกอบด้วยสองส่วนคือส่วนที่เป็นรูปและเป็นนาม นี่ส่วนที่เป็นรูปคือในส่วนที่มันเป็น วัตถุทั้งที่ส่วนเป็นวัตถุหยาบเรียกว่ามหาภูตรูป ส่วนที่เป็นวัตถุที่อาศัย ก็เรียกว่า อุปทายรูป ในส่วนที่ หยาบนี้มีรูปอาศัยอยู่เช่นส่วนของการเคลื่อนไหว แล้วก็เขาเรียกว่าอุปทายรูป ลมหายใจทุกส่วนเป็นอุปทายรูป เย็นร้อนอ่อนแข็งเข่งตึงนี่เป็นอุปทายรูปทั้งหมดเพราะฉะนั้นเวทนาก็เป็นอีกรูปหนึ่งเรียกว่ารูปอาศัยก็ได้ นะแต่มาเรียกให้เป็นหมวดหนึ่งต่างหากว่าเป็นเวทนา นะ มันไม่ใช่รูปโดยตรงแต่มันอาศัยรูปอยู่เราจึงเรียกว่าเวทนานะ ฉะนั้นในเวทนาในส่วนที่เป็น ขันธ์ห้าเนี่ย ก็มันอยู่เป็นเชื่อมสะพาน รูปเป็นส่วนเป็นหลักแล้วก็สัญญาสังขารวิญญาณเนี่ย เป็นนาม แต่ส่วนที่ชักโยงรูปกับนามเข้าหากันเขาเรียกว่าเวทนา ถ้าหากไม่มีเวทนารูปกับนามก็เข้าถึงกันไม่ได้ นะฉะนั้นเองก็ตัวเวทนาจึงเป็นตัวสะพานเชื่อมหรือเป็นตัวสื่อกลาง ที่จะดึงรูปกับนามเข้าสัมพันธ์กัน เหมือนตัวปลั๊กเชื่อมระหว่าง ไฟกับเครื่องเข้าหากันนะ ดังนั้นเองตัวปลั๊กตัวนี้จึงเป็นส่วนสำคัญที่เราต้องเอาใจใส่เป็นพิเศษ เราก็จะมีการตั้งสวิตช์ตั้งคัทเอาท์ทำปลั๊กเอาไว้เพื่อต้องการใช้ไฟ เมื่อใดเราไม่ต้องการใช้ไฟเราก็ถอดออกลงคัทเอาท์นะปิดสวิตช์ เมื่อใดต้องการใช้เราก็ขึ้นคัทเอาท์ขึ้นสวิตช์เวทนาเหมือนกัน ถ้าเมื่อใดต้องการใช้เราก็ เปิดรับ ช่วงใดไม่ต้องการใช้เราก็ปิดได้ แต่การพัฒนาของ นักปฏิบัติวิปัสสนายังไม่ถึงขั้นที่จะต้องยกคัทเอาท์จาก ตัวเองได้ เช่น เมื่อไฟ ความโลภความโกรธความหลงมันช็อตเข้ามาที่ อายตนะตาหูจมูกลิ้นเข้าเราก็ขึ้นคัทเอาท์ไว้ทัน การกระทบนั้นก็ไฟก็ช็อตเข้าไปถึงใจทันทีเหมือนกันทั้งที่เราก็ไม่อยากให้ไฟชนิดนั้นเข้าสู่เครื่อง นะเราต้องการไฟที่ดี ไฟที่ปรับแล้วไฟที่เป็นฝ่ายที่ดีก็เรียกว่าไฟแห่ง ความเมตตากรุณาไฟแห่งความปรารถนาความไฟดีไฟแห่งความ สิ่งที่เป็นกุศลทั้งหลายเราต้องการไฟชนิดเข้านั้นเข้าที่มันแปลงเรียบร้อยแล้ว แต่ไฟนี้เป็นลักษณะโอเวอร์โหลดที่มันผ่านเข้ามาทางตาหูจมูกลิ้นกายใจแล้วก็ปล่อยให้เข้าไปมันก็เกิดการระเบิด เกิดการเผาไหม้ทางด้านจิตใจด้านอารมณ์ระเบิดอารมณ์ อารมณ์มันช็อตอะไรที่เราพูดกันนะ ฉะนั้นเองเราจะทำอะไรที่จะจัดการกับเวทนาตัวนี้ได้เพราะเวทนาเป็นได้ทั้งรูปและนาม ในการศึกษารูปและนาม ในแง่ของวิปัสสนาเราจึงเริ่มต้นที่เวทนา แต่ถ้าเป็นสมถะเราจะเริ่มต้นที่รูป แต่เวทนาเราเริ่มต้นที่ วิปัสสนาเราเริ่มต้นที่เวทนาดูรูปดูนามเลยทีเดียว ดังนั้น เวทนาในฐานะ ขันธ์ทั้งห้าถือว่าเป็นตัวเชื่อมต่อระหว่างรูปกับนามนะเพราะนั้นรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ ทีนี้ถ้าหากว่า เวทนาตัวนี้ในฐานะที่เชื่อม ระหว่างความรู้สึกทางกายไปสู่ความรู้สึกทางจิตและอารมณ์ ก็เอาเวทนาตัวนี้มาเป็นตัวเชื่อมเหมือนกัน ซึ่งมาในสติปัฏฐาน4เรียกว่าเวทนานุปัสสนาสติปัฏฐานนะ ก็โดยอาศัยเวทนาเป็นที่ระลึกที่จะเชื่อมความรู้สึกกายกับรู้สึกจิตเข้าด้วยกันโดยอาศัยเวทนาเหมือนกัน เพราะฉะนั้น ถ้าจะอาศัยเวทนาเป็นตัวเชื่อมระหว่างสองส่วนนี้ท่านบอกว่าให้ดูเวทนาสักแต่ว่าเป็นเวทนา อย่าไปดูเวทนาว่าเป็นเราหรือเวทนาว่าเป็นเขา ถ้าเมื่อใดเราดูเวทนาเป็นเราเป็นเขาปั๊บ เวทนาก็จะเชื่อมต่อรูปตัวนี้ให้เป็นอัตตาภายใน และอัตตาตัวนี้ก็จะเป็นที่ตั้งของกิเลสตัณหาอุปาทาน แต่ถ้าหากว่าการที่จะมาดูเวทนาตัวนี้สักว่าเป็นเวทนาไม่ให้มันเป็น อัตตาต่อไปก็จะต้องมี กำลังอันหนึ่งเรียกว่ากำลังของสติ <coughs> สมาธิปัญญาเข้าไปใช้เวทนา แต่ถ้าเราไม่สามารถพัฒนากำลังสติสมาธิ ปัญญาเข้าไปใช้เวทนา กำลังอันหนึ่งเขาเรียกกำลังของอวิชชาก็จะเข้าไปใช้แทน เมื่อใดกำลังของอวิชชาไปใช้เวทนาเป็นตัวกลางปั๊บ ผลลัพธ์ออกมาก็จะเป็น อัตตา เป็นกิเลสตัณหาอุปาทานต่อไป ดังนั้นที่เรามาปฏิบัติครั้งนี้เพื่อที่จะแปลงเวทนาให้เป็นตัว ปัญญา ที่เราเรียกว่าสักแต่ว่านะถ้าเกิดปัญญาปั๊บเราก็จะเห็นว่าสักว่าเวทนา เวทนาไม่ใช่เรา สัญญาสังขารวิญญาณไม่ใช่เรา แต่ถ้าเมื่อไรเราขาดสติสัมปชัญญะ ที่เราเรียกว่าวิชานั้นเวทนาก็กลายเป็นอัตตาเป็น กิเลสตัณหาอุปาทานไปทันทีเหมือนกันนะเพราะฉะนั้นเราจึงมาฝึกฝนตัว สติสัมปชัญญะเพื่อที่จะแปลง ให้เป็นวิชาเข้าไป แปลงเวทนาให้เป็นสัญญาสังขารวิญญาณที่เป็นวิชา อันนี้ก็เป็นบทบาทสำคัญเวลาเราปฏิบัติเราจึงถือข้อตัวเวทนาการดูรูปดูนามก็คือดูเวทนา จะไปเรียกอันนี้เป็นรูปอันนี้เป็นนามไปแยกไม่ได้แต่ดูผลรวมของรูปของนามก็คือเวทนาเช่นปวดขาเกิดขึ้นเนี่ย ถามว่าปวดขาเป็นอะไร เป็นรูปเป็นนาม เพราะก็ถ้าจะเป็นเวทนาก็ได้ แต่เราจะบอกเป็นเวทนาดูเหมือนว่ามันกว้างไปเป็นรูปเป็นนาม แต่ถ้าเวทนามันเป็นเราก็แสดงว่า มันไม่เป็นรูปเป็นนามแล้วมันก็จะเป็นอะไร เป็นเราก็คือเป็นอัตตานะเพราะฉะนั้นเวทนามันจะเป็นอัตตาหรือเป็นอนัตตาอยู่ที่ตัว วิชาหรืออวิชชา ถ้าอวิชชามาเข้าแทนเวทนาก็กลายเป็น อนัตตา นะแต่ถ้าหากว่าวิชาเข้ามาแทน ถ้าไม่ใช่ เวทนาเป็นอัตตาในถ้าหากว่าตัว อวิชชามันเข้าแต่ถ้าหากวิชามันเข้าเวทนาก็กลายเป็นปัญญานะ อันนี้ในส่วนเวทนาในฐานะที่มาในสติปัฏฐาน ต่อมาเวทนาที่มาในฐานะเป็นสมุทัยของทุกข์ คือมาในปฏิจจสมุปบาทเพราะนั้น เวทนาในฐานะที่เป็นลำดับของการเกิดทุกข์แล้วมันอยู่ในตำแหน่งที่เท่าไหร่ เวทนาอวิชชาสังขารวิญญาณนามรูป อายตนะ ผัสสะเวทนาเป็นลำดับที่เป็นลำดับที่7พอถ้าผ่านตัวเวทนา ตัณหาอุปาทานชาติภพ ชรามรณะ ก็จะมาเป็นระดับที่7แล้ว อันนั้นเองในภาคปฏิบัติ สติของเราจะช้าจะไวอย่างไรขอให้มันมา ทันเวทนาให้ได้นะ หมายความว่าสติของเรามันยังไม่เข้มแข็งพออวิชชาเข้าเราก็ยังสติก็ยังมาไม่ทัน อวิชชาแปลงไปเป็นสังขารสติก็ยังตามไม่ทัน อวิชชาแปลงไปเป็นวิญญาณสติก็ยังตามไม่ทันอวิชชาแปลงเป็นนามรูปสติก็ตามไม่ทันอีก อวิชชาแปลงไปเป็นผัสอายตนะก็ตามไม่ทันแปลงเป็นผัสสะจนแปลงไปเป็นเวทนา ถ้าเลยเขตเวทนาไปปั๊บยังตามไม่ทันอยู่หมายความว่าทุกข์เกิดแน่นอนเลย นะ กิเลสเกิดแน่นอนเลย สมุทัย เกิดได้เลย เพราะฉะนั้นตัวเวทนา อย่างไรก็ เจริญสติให้มากที่สุดเพื่อให้ไปทันอยู่ที่ทันที่เวทนาหรือรูปนามนะเอาจิตเอาความรู้สึกตัวมาอยู่ทันรูปกับนามไว้ก่อน มายั้งอยู่ตรงนี้ก่อน ถ้าเลยเขตนี้ไปปั๊บมันก็จะเกิดเป็นสมุทัยของทุกข์ แต่ถ้าหากมาทันรู้รูปนามอยู่ สักแต่ว่ารูปสักแต่ว่านาม ยังไม่เป็น ถ้าเลยจากเขตรูปนามนี้ไป รูปนามก็กลาย ถ้าหากว่าตัว วิสติ ตามมาถึงเวทนาแล้วยังไม่ทันอีกเลยเขตของเวทนาไป ก็จะไปเป็นอัตตาอย่างที่กล่าวมาเมื่อกี้ แต่ถ้ามาทันเวทนาปั๊บมันก็จะกลายเป็นเวทนา ถ้าสติมาทันเวทนาแทนที่จะเป็นอัตตา มันก็กลายเป็นตัวปัญญาไป เห็นไหม เพราะฉะนั้นหน้าที่ที่เราจะแปลงวิชาอวิชชาได้ต้องทันให้ทันเวทนา แต่ถ้าหากว่าทันก่อนหน้านั้นก็ยิ่งดี แต่ว่าเราไม่มีทางทันหรอก พระอรหันต์ท่านก็ยังทันแค่ผัสสะใช่ไหม อริยบุคคลทันแค่เวทนา ปุถุชนก็ทันแค่ตัณหาอุปาทานชาติภพก็ยังไม่ทันนะ ปุถุชนทะลุไป นู่นเลยชรามรณะโสกะเลยแหละ เพราะฉะนั้นเองก็ขอให้เรา ได้ศึกษาทำความ รู้สึกตัวเนี่ยให้ชัด อย่างน้อยมาทันว่าเห็น สิ่งที่เกิดขึ้นสักแต่ว่าเป็น รูปนาม แต่ถ้าหากว่าเราเข้าไปเป็นปั๊บ สิ่งที่เกิดขึ้นมันจะกลายเป็นอะไร ไม่ใช่เป็นรูปนามแล้ว มันกลายเป็น นามรูปนะ เป็นสมุทัยให้เกิดทุกข์แล้ว นะ เพราะฉะนั้น ให้ทัน ถ้าสมมุติว่าความ ง่วงมากระทบ ถ้าเราไม่ทันความง่วงก็กลายเป็นสมุทัย แต่ถ้าเราทันความง่วงก็กลายเป็นตัว นิโรธไปนะ แต่ถ้าหากเลยไม่ทันปั๊บกลายเป็นสมุทัยคือเหตุให้เกิดทุกข์ ถ้าทันปั๊บความง่วงถูกแก้ไขปลดเปลื้องไปเป็นนิโรธไปทันทีเหมือนกัน เพราะนั้นเราจึงฝึกเยอะๆเลยนะ ตัวรู้สึกตัวเนี่ย เดินจงกรมสร้างจังหวะทำความรู้สึกตัวทุกรูปแบบ โดยป้องกันไม่ให้นิวรณ์ตัวใดตัวหนึ่งเข้า หรือมันเผลอเข้าก็ให้น้อยที่สุด นะ หรือให้สั้นที่สุดได้ ไม่ให้มันเข้าเลยไม่ได้ อย่างที่กล่าวมาเมื่อเช้า เพราะสติเราจะไม่สมบูรณ์ แต่อย่าให้มันเข้าไปนาน ถ้าเข้าไปนานแล้วมันก็จะทำให้ก่อ รูปก่อร่างเป็นอัตตาตัวตนที่เราไม่สามารถจะสกัดมันได้ นะ เพราะในช่วงบ่ายนี้ไปสังเกตว่าเวทนาหรือ รูปนามของเราเป็นอย่างไร ถ้าพูดถึงรูปนามกับเวทนานี่ถือเป็นตัวเดียวกันนะ เพราะรูปนามเป็นเวทนาไปได้ทั้งรูปทั้งนาม เพราะฉะนั้นบอกว่าคุณรู้จักรูปนามหรือยังก็เหมือนคุณรู้จักเวทนาหรือยัง คุณเห็นรูปนามหรือยังก็เหมือนคุณเห็นเวทนาหรือยัง คุณเข้าไปในรูปนามได้หรือยังหรือคุณเข้าไปในเวทนาได้หรือยังถามอย่างนั้น เพราะฉะนั้นคำสองคำนี้ใช้แทนกันได้นะเวทนาแต่เวทนาดูเหมือนเป็นภาษาที่เทคนิควิชาการเกินไปมาใช้รูปนามก็เป็นภาษากรรมฐานนะ ดังนั้นเอง ก็ ถ้าเราจะถูกถามว่า ขณะนั่งนี่ รูปนามปรากฏตรงไหนนี่จะตอบว่าไง ขณะนั่งอยู่เนี่ยรูปนามปรากฏที่ไหน พูดไปโยงๆเลยนะ <laughs> ปรากฏตรงไหน ขณะนั่งอยู่เนี่ยยกมือเนี่ยรูปนามปรากฏตรงไหน ส่วนไหนไม่สบายไว้ในร่างกายตอนนี้
ที่เวทนา
ก็นั่นมันส่วนไหนล่ะ
หลัง
นั่นน่ะส่วนไหนมันไม่สบายส่วนนั้นแหละ เวทนาปรากฏรูปนามปรากฏไหม ปรากฏแต่เราจะเห็นรูปนามหรือเวทนาตรงนั้นเป็นอะไร เป็นสักแต่ว่าความรู้สึกหรือว่ามันเป็นเรา
ความรู้สึก
บางคนก็ตอบว่าเราปวดเราเมื่อยเราหนักเราหน่วง นั่นหมายความว่าเป็นสมุทัยไปเรียบร้อยแล้วถ้าว่าเราปวดเราเมื่อยพอเราปวดเราเมื่อยสักพักมันก็บอกจะว่าเราอะไร เราเบื่อเราเมื่อย <laughs> เราสบายเราไม่สบายเป็นสมุทัยไปเรียบร้อยแล้ว ถ้าเราเห็นว่านี่เป็นรูปนามก็เป็นสักแต่ว่าเวทนาไม่ใช่สัตว์บุคคลตัวเราตัวเราเขาเวทนาไม่เที่ยงเวทนาเป็นทุกข์เวทนาเป็นอนัตตาเราก็แก้ไขบำบัดทิ้งออกไป แล้วก็เวทนาตัวใหม่ก็เกิดขึ้นมาแทนอีกก็แก้ไขไปอย่างนี้นั้นสติจึงใช้มาก แต่ถ้าเราสติไม่พอใช้เป็นยังไง เวทนาก็กลายเป็น อัตตาเป็นเราไปวันยังค่ำเพราะนั้นจึงเจริญสติให้มากเพื่อจะได้พอใช้ พอใช้หมายความว่ามารู้เท่าทันว่าอะไรกำลังเกิดขึ้นในตัวเรา แต่ถ้าหากว่าเราปฏิบัติไปเราไม่ได้ รู้เท่าทันสิ่งที่เกิดขึ้นในตัวเราหรือรู้ไม่ทันหรือ ทันแต่ไม่รู้ก็ถือว่าเรา กำลังของสติเราไม่พอเพราะอะไรเพราะ การขวนขวายเพื่อปลดเปลื้องแก้ไข คือมรรคไม่ปรากฏการขวนขวายปลดเปลื้องแก้ไขหาวิธีแก้ไขนั่นเรียกว่ามรรคถ้าแก้ไขได้สำเร็จเรียกว่า นิโรธ สมมุติว่าความง่วงกำลังปรากฏตัวปั๊บเราหาทางขวนขวายแก้ไข ถ้าแก้ไขได้ตก ความง่วงนั้นก็เป็นไง นิโรธไปดับไป พ้นไป สักพักหนึ่งพอสติเริ่มอ่อนลง
มาอีกแล้ว
มาใหม่ <laughs> มาใหม่ก็เอามรรคเข้าไปใส่ใหม่ วันหนึ่งใช้กันอยู่อย่างเงี้ย จนใช้บ่อยเข้าบ่อยเข้าตัว อริยสัจที่เราใช้เป็น ประจำก็จะเกิดความคล่องตัวเกิดความชำนิชำนาญเราก็เริ่มใช้อริยสัจเป็นการขวนขวายแก้ไข ด้วยความเข้าใจ ว่ามันเป็นสักแต่ว่า เวทนาเป็นสักแต่ว่ารูปนามแล้วเข้าไปแก้ไข แต่ไม่ได้เข้าไป เสพหรือไม่ได้เข้าไปปฏิเสธผลักดันต่อต้านติดยึดไม่ได้เข้าไปแก้ไขแบบนั้นแต่เข้าไปแก้ไขเพื่อจะให้มัน ดับไปหมดไปสิ้นไปแล้วกลับมาสู่ภาวะตื่นรู้ดังเดิม นั้นเรียกว่าเป็นมรรคนะ ถ้าหากเงื่อนไขที่เรา เข้ากำลังไปเป็นอยู่นั้นมันหลุดไปได้มันก็กลับมาเป็น นิโรธเพราะฉะนั้นตัวทุกข์กับตัวนิโรธ เป็นผลตัวสมุทัยกับตัวมรรคเป็น เหตุนะเพราะสมุทัยนั้นเป็นเหตุให้เกิดทุกข์แต่นิโรธเป็น มรรคเป็นเหตุให้เกิดนิโรธ นะส่วนสมุทัยกับมรรคเป็นเหตุส่วนนิโรธกับทุกข์เป็น ผลนะเพราะฉะนั้น เหตุเป็นรูปผลเป็น อะไร เป็นนามเพราะนั้นเราพูดถึงหลักของเหตุผลนั่นเองคือหลักของอริยสัจสี่และหลักของปฏิจจสมุปบาทหลักของเหตุและผล ก็คือหลักของรูปกับนามนั่นเองนะ เพราะนั้นเวทนาทั้งส่วนที่ในขันธ์ห้าเวทนาในปฏิจจสมุปบาทเวทนาในสติปัฏฐานมีความสำคัญกันอย่างนี้ เข้าใจเนาะ หรือว่าสับสนอยู่ <laughs> ยังสลืมสลืออยู่ ชัดเจนนะ ไม่ชัดเจนนะไม่ชัดเจนตรงไหนถามสิ ก็ไม่รู้จะถามตรงไหนเหมือนกันใช่ไหมเพราะเรายังไม่มีประสบการณ์ <laughs> เอาว่าไง
เวทนาในสติปัฏฐานคือรวมกันหรือเปล่าคะที่เวทนาในขันธ์ห้ากับปฏิจจสมุปบาท
เวทนาในขันธ์ห้านั้นเป็นธรรมชาติ เป็นธรรมชาติเป็นองค์ประกอบของชีวิตเป็นธรรมชาติอันหนึ่ง ยังไม่เป็นดีเป็นชั่วยังไม่เป็นสุขเป็นทุกข์นะทำหน้าที่ คัดเอาเนี่ยเขาบอกว่ามัน เป็นตัวเชื่อมต่อระหว่างกระแสไฟเข้าหา สายไฟหลอดไฟเท่านั้นเองมันยังไม่ เป็นมืดมันยังไม่เป็นสว่างมันยังไม่ช็อตหรือไม่ช็อตนะจนกว่ามันจะถูกยกขึ้นนะเป็นธรรมชาติเป็นหน้าที่นะ เวทนาในขันธ์ห้าเป็นหน้าที่ที่จะเชื่อมรูปกับนามเข้าด้วยกันเท่านั้น แต่ส่วนเวทนาใน ปฏิจจสมุปบาทเป็นเวทนาที่เป็นสมุทัย คือเป็นเหตุให้เกิดทุกข์แต่เวทนาสติปัฏฐานนั้นเป็น ตัว มรรค คือเป็นเหตุให้ดับทุกข์ เข้าใจไหม เวทนาในขันธ์ห้าเป็นหน้าที่เฉยๆยังไม่เป็นสมุทัยและยังไม่เป็นมรรค นะแต่เวทนาในปฏิจจสมุปบาทเป็น สมุทัยที่จะให้เกิดทุกข์ได้ แต่เวทนาใน สติปัฏฐานเป็นมรรคที่จะทำให้ทุกข์นั้นดับได้ สรุปชัดหรือยัง ไม่ชัดก็ไม่รู้จะว่าไงหมดปัญญาเหมือนกันแหละ <laughs> อันยังไม่เข้าใจนะ <laughs> อ๋อมีเวทนาที่ไหนอีกนอกจาก3ตัวเนี่ยใครนึกได้
พระอาจารย์คะเมื่อเช้าจดไม่ทันค่ะ
อ้าวไม่ต้องจด
ที่พระอาจารย์ พระอาจารย์บอกว่าเป็นสุขเวทนา แล้วก็ทุกขเวทนา แล้วก็อุเบกขาเวทนา ที่พระอาจารย์บอกไล่ไปเรื่อยๆจนเกิดเป็นกามราคะอาสวะ
อ๋อตอนเย็นจะสายโปรเจคเตอร์ให้ดูดีกว่า
อ่า
<laughs> เดี๋ยวอันจัดการให้นะเดี๋ยวจัดให้
ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ
โอเค ก็ สิ่งที่เราทำนี้ต้องมีทั้งส่วนที่เป็นทฤษฎีภาคปฏิบัติไปพร้อมๆกันนะ แล้วเราก็จะได้รู้ว่าตอนนี้เราปฏิบัติไปถึงไหนแล้วตรงนี้เขาเรียกว่าอะไรเนี่ยก็จะได้ติดตามถูก เดี๋ยวใครมาถามเราเราก็จะตอบได้เราปฏิบัติอย่างนี้ นะเวทนาใน ขันธ์ห้าเวทนาสติปัฏฐานเวทนาในปฏิจจสมุปบาท ก็ครบนะ เพราะในส่วนของเวทนาสติปัฏฐานนั้นท่านก็จะแยกออกมาเป็นเวทนาทั้งเท่าไหร่9มั้งใช่ไหม เวทนาสุขเวทนาทุกขเวทนาทุกขมสุขเวทนา ต่อไปก็ เวทนาที่เจือด้วยอมิตรเวทนาที่ ไม่เจือด้วยอมิตร เวทนาที่มีเหยื่อและไม่เจือเวทนาที่ไม่มีเหยื่อ ทั้งหมดเป็น9ท่านแยกเป็น9เวทนาในสติปัฏฐาน <coughs> สุขเวทนามีอมิตรทุกขเวทนามีอมิตรอทุกขมสุขที่มีอมิตรสุขเวทนาที่ไม่มีอมิตรทุกขเวทนาไม่มีอมิตรอทุกขมสุขเวทนาที่ไม่มีอมิตร แยกย่อยออกไป เพื่อให้เราเห็นว่า มันสิ่งเหล่านี้มีปัจจัยให้เกิดนะ เพราะนั้นเองเมื่อเรารู้อย่างนี้เราจึงละเลยปล่อยผ่านไม่ได้ ถ้าละเลยปล่อยผ่านแล้วมันก็จะเป็นอะไรเป็นโมหะเป็นอวิชชา เพราะเราไม่รู้สิ่งที่เกิดขึ้นในตัวเราถือว่าเป็นโมหะวิชา เพราะสิ่งที่เกิดขึ้นในตัวเราเราไม่รู้มันก็พร้อมที่จะทำร้ายเราเหมือนกับ อสรพิษที่เกิดในบ้านเราเราไม่รู้มันอยู่ที่ไหนเนี่ยวันดีคืนดีเราไปเหยียบไปนอนไปทับใส่มันเข้ามันก็เล่นงานเราตายไม่ว่างูเงี้ยวตะเข็บตะขาบแต่ถ้าเรารู้มันอยู่ไหนปั๊บเราขจัดมันออกไปเราก็รู้สึกถึงความปลอดภัย ในใจของเราถ้าเราไม่รู้ว่ากิเลสมันแอบซ่อนอยู่ที่ไหนมันจะเล่นงานเราเมื่อไหร่ก็ได้เมื่อมีโอกาส เราก็เดือดร้อนใช่ไหมแต่ถ้าเรารู้มันซะก่อนมันมาทางไหนแล้วมันอยู่ตรงไหนเราจัดการเอาออกไปเราก็ปลอดภัย แล้วเราก็มีชีวิตอยู่อย่างปลอดภัยและเบาสบายไม่ระแวงอะไรทั้งสิ้นเป็นอิสระจากการทำร้ายของกิเลสได้ นะเพราะฉะนั้นในช่วงบ่ายเนี่ยลองไปนั่งสังเกตเดินสังเกตนั่งสังเกตดูว่าในช่วงที่เรานั่งนานๆเป็นชั่วโมง2ชั่วโมงเนี่ยอะไรมันเกิดขึ้นบ้างแต่ในกรณีนี้เรานั่งดูแล้วมันสู้มันไม่ไหวนะมันแรงกว่าเรานะ เราเจริญสติแล้วเนี่ยสู้มันไม่ไหว ก็ต้องลุกขึ้นสู้นะนั่งสู้ไม่ไหวลุกขึ้นสู้นะ <laughs> ลุกขึ้นสู้ยังไม่ไหวแต่ทำไงวิ่งสู้นะวิ่งสู้ฟัดเลย <laughs> อันนั้นก็ดิ้นรนทุกวิธีทางแหละที่จะเอาชนะมันนะว่างั้นแต่ถ้านั่งแช่ขนาดรู้ว่าสู้ไม่ได้ก็หลบเข้ามุมแล้วเขาก็ไปตีเข่าอัดอยู่มุมแล้วก็นอนเฉยอย่างเงี้ยอัดเขาอัดเราตายแน่ <laughs> เวลาเราง่วงขึ้นมาเรารู้ว่าสู้ง่วงไม่ได้เราก็ยังนั่งง่วงอยู่ไงให้เขาต่อยคางซ้ายตาคางขวาเซไปเซมาอย่างเงี้ยไม่ได้ต้องลุกขึ้นสู้ขึ้นมาเลยนะ เพราะฉะนั้นลองสังเกตดูว่าในช่วงบ่ายนี้ใครสู้ไหวไม่ไหวแต่ก็พี่เลี้ยงก็จะเดินอยู่ใกล้ๆสู้ไม่ไหวบางทีพี่เลี้ยงก็จะไปจับแยกออกมา <laughs> จับคู่ชกแยกออกมาพี่เลี้ยงก็เป็นกรรมการให้ก็แล้วกันนะแต่พี่เลี้ยงไม่ได้เข้าไปช่วยเลยนะถ้าจะช่วยก็ช่วยซ้ำต่อเท่านั้น <laughs> ไม่ได้ช่วยแยกออกมา แต่เป็นกรรมการแยกคู่ชกออกมาเท่านั้นนะโยนผ้าบ้างหรือว่าเชียร์บ้างสู้อยู่ข้างๆเวทีนั่นแหละเพราะฉะนั้นเรื่องเหล่านี้สนุกนะคิดให้ออกบอกให้ถูกดูให้เป็นแล้วสนุกเพราะฉะนั้นถ้าหากว่าเราปฏิบัติไปเรารู้เส้นเห็นทางสู้มันก็รู้วิธีการที่จะตั้งรับจะเอาอย่างไงนะฉะนั้นในช่วงบ่ายช่วงแรกนี่เราคงจะต้องเดินจงกรมกันสักพักหนึ่งก่อนที่จะแยกไปนั่งเหมือนเมื่อวานนะแล้วก็วิธีการนั่งวันนี้ก็คงจะยังไงเดี๋ยวก็ต้องดูอีกทีหนึ่งเนาะเพราะฉะนั้นในช่วงแรกนี่เราเดินจงกรมกันก่อนเคลียร์พื้นที่นะ